เราพูดทั้งหมดที่อยู่หน้าบ้านไป แต่ว่าหน้าบ้านยังไม่จบ ถ้าเราไม่ได้พูดถึงเรื่องของการสร้างรายได้นะ การสร้างรายได้อันนี้มีความสำคัญมากที่สุด การสร้างรายได้สัมพันธ์กับราคาขายนะ การสร้างรายได้ก็คือเราจะเอาเงินอะเข้ามาในกิจการทางไหนได้บ้าง พี่ต้อง list ออกมา คุณต้องเขียนออกมาว่าขายยังไงตั้งราคาเท่าไหร่ เขียนไว้เลย แต่จะทำมาได้เราต้องไป scout คู่แข่งในตลาดเหมือนกันเนาะว่าเขาขายกันอยู่เท่าไหร่เขาทำอะไรยังไง เขียนตรงนี้ออกมาเพื่อให้เป็นรายได้ของสินค้าแต่ละตัวนะครับ ออกมาให้ชัดเจน ประเภทของรายได้ ถ้าเวลาเราจะเขียนนะ จัดระเบียบความคิดให้มันง่ายขึ้น แบ่งประเภทมันซะ หลักการเหมือนเมื่อกี้ผมยกตัวอย่างหน้าก่อนหน้านี้ทั้งหมดเนาะ ผมจะเริ่มจากการยกตัวอย่างแบบที่มีการแบ่งประเภท เพื่อไม่ให้มันฟุ้ง เราก็มาดูครับว่ารายได้อะเกิดจากการขายสินค้าให้บริการอย่างอันเนี้ยสินค้ามีกี่ตัวราคาเท่าไหร่บ้าง มีpackaging ขนาดเท่าไหร่ หนึ่ง ลิตร ห้า ลิตร หนึ่ง กิโล ห้า กิโล หรืออันนี้การให้บริการนะครับ เก็บให้เงินเขากลับไปเท่าไหร่ เอามาใส่ในตารางช่องที่ ห้า ให้หมด list เป็นหัวข้อ แล้วถ้าเราใช้ Excel เป็นอ่ะไอ้เก้าช่องนี้เราทำเก้าแท็บเนาะ แล้วแต่ละแท็บอะลงลึกลงไปแต่ละเรื่อง ภาพรวมเราจะคุมอยู่ ค่าธรรมเนียมไหม สมมุติใครจะมาเป็นสมาชิกพี่คิดค่าธรรมเนียมหรือเปล่า ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องเขียน ก็ไม่ต้องเอาไปใส่ รายได้จากช่องทางออนไลน์ สมมุติพี่เปิดช็อปทางออนไลน์ด้วย คลิกจัดส่งตัวเนี้ย รายได้เข้ามายังไง ตัดบัตรยังไง อันเนี้ยก็ต้องคิดในระยะยาวนะครับ หรือแม้กระทั่ง เฮ้ย เราไม่ทำแบรนด์ สมมุติ Sustain บอกว่า อุ๊ย ผลิตไม่ทันอะ ช่วยผลิตให้หน่อยได้ไหม ผลิตเปปก้า คุณเก๋จะเอาไปขายสวนจำนวนเท่าไหร่ ก็พี่มีโมเดลของการรับ โอ อี เอ็ม หรือเปล่า อันนี้ก็จะเป็นรายได้อีกประเภทหนึ่งที่ก็ต้องเขียนให้ชัดเจนว่ารายได้จากการ โอ อี เอ็ม สมมตินะครับ ประมาณการรายได้ขายสินค้าของตัวเองกี่หน่วย คูณกับราคาเท่าไหร่ รับ โอ อี เอ็ม ค่าจ้างเท่าไหร่จำนวนกี่หน่วย พวกนี้ใส่ลงไปให้หมดครับ เป็นพื้นฐานที่เราจะมาทำลงลึกในเรื่องของ Financial ในฝั่งรายได้นะครับ แล้วก็ถ้าเราทำมันก็จะทำให้ธุรกิจอ่ะมีความมั่นคงทางการเงิน หรือถ้า create ช่องทางรายได้หลาย ๆ ทาง มันจะทำให้เรารู้สึกว่า อันนี้เราก็ได้ อันนั้นเราก็ได้ การทำธุรกิจไม่ควรมีช่องทางการทำรายได้แค่ช่องทางเดียวนะฮะ พยายามให้มันเกิดอย่างน้อย สอง หรือ สาม เพื่อให้เกิดความมั่นคงนะครับไม่ไม่เกิดภาวะที่รายได้ไม่พอรายจ่าย การทำ revenue stream แผนที่ชัดเจนจะช่วยทำให้เรามองในอนาคตเผื่อเราจะขยายกิจการได้ ว่าจากตรงนี้ที่เคยได้มาไปต่อยอดทำอะไรเพิ่มเติมได้ไหม และสุดท้ายครับ มันจะช่วยทำให้ภาพของธุรกิจของเราอ่ะ มันมีความยั่งยืนมากขึ้น เพราะเราเห็นเห็นทั้งหมดเนาะในฝั่งของรายได้เรารู้แล้วเราเข้าใจแล้วโมเดลของเราที่จะนำเสนอไอ้ตัว value ทั้งหมดไปที่ลูกค้ามีประมาณนี้ในภาพรวม ช่องที่ ห้า จบไปถัดมาหลังบ้านกว่าจะได้สินค้าได้ Channel ได้อะไร พวกนี้มันจะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าไม่มีหลังบ้าน อันแรกก็คือ Key Resource ครับ Key Resource อย่างที่บอกคือทรัพยากรที่จำเป็นเพื่อไปสร้าง value proposition เพื่อไปสร้างสินค้าเพื่อไปสร้างบริการ ตัวนี้ครับ มันก็มีแบ่งประเภทเป็นหลายประเภท เช่น ในทางกายภาพเรามองเห็นเราสัมผัสได้ มีอะไรบ้างครับ เครื่องจักรอาคารวัสดุวัตถุดิบนะครับ ยานพาหนะต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น จะทำปุ๋ยก็ต้องมีเครื่องผสมปุ๋ยอะไรพวกนี้เป็นต้น ทรัพยากรทางการเงิน เราใช้เงินตัวเราเอง เงินกู้หรือเงินอะไร มันมีต้นทุนทางเรื่องดอกเบี้ย หรือมีอะไรไหมก็ต้องต้องเขียนตรงนี้ไว้ด้วยนะแต่จัดอยู่ในหมวดของทรัพยากรเป็น checklist ว่าเรามีหรือยัง ทรัพยากรทางปัญญาหรือ intelligence resource นะครับ พวกนี้เรามีแบรนด์เรามีโลโก้ที่จดทะเบียนของเราเองเปล่าอ่าเรามี ไอ พี ของเตาของพี่น้อยไหมนะ Inter เอ่อ ไอ พี ก็คือ intellectual properties ของเรา เราจด patent ไหมหรือยังไง สิ่งพวกนี้มันจะต้องลงไว้ให้เรารู้ว่าเรามี ซึ่งตรงนี้มันจะไปสะท้อนทำให้ value proposition หรือคุณค่าที่เรานำเสนอมันมีความแตกต่างนะ อันนี้ก็ต้อง list ลงมา หรือแม้กระทั่งทรัพยากรทางด้านเครือข่ายอย่างเงี้ย เรามีพันธมิตรไหม มีใครบ้างที่เข้าร่วมกับเรานะครับ ตัวนี้ใส่เข้าไปในช่องที่ หก ให้ครบนะเราไม่ควรจะลืมหรือทิ้งทรัพยากรที่สำคัญไว้ไว้ด้านหลัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งทรัพยากรด้านบุคคล แต่ละเรื่องที่เราทำใครจะเป็นคนรับผิดชอบนะ เช่น เรามีใครบ้าง ยังมีทีมวิจัยด้านเกษตรชีวภาพเกษตรต้นแบบในกลุ่มไหม แล้วในเนี้ยในกลุ่มมีใครดูแลเรื่องการตลาดไหมหรืออะไร ก็เขียนลงไปให้ให้ครบถ้วนชัดเจน